สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้โค้ชเตี้ยจะพาไปดูพัฒนาการของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวกันนะครับว่า เป็นยังไง นะครับ แล้วก็จะพาไปชม งานขยายสีเขียวนะครับ ที่ถ่ายอัปเดตไว้เมื่อวานครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยครับ นี่เป็นบรรยากาศภาพรวม นะครับ ของชั้นวางจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ของบ้านโค้ชเตี้ย ก็มีอยู่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี นี่ครับ อันนี้เป็นสีแดง ส้ม นะครับ ถัดมานี่ก็เป็นแดงเลือดนกนะครับ นี่ชุดนี้เป็นแดงเลือดนก นะครับ ก็ขยายไว้หลายขวดอยู่นะครับ ตับฝาขาวๆนี่ก็เป็น ชุดแดงมะเหมี่ยวนะครับ อันนี้วางไว้ชั้นบน นะครับ ของชั้นทั้งหมด นะครับ พวกนี้นี่สามารถที่จะไป ราดรดต้นไม้ใช้ได้แล้วนะครับ ส่วนแถวที่2นะครับ ชุดนี้เป็น ชุดงานขยายสีเหลืองนะครับ ก็พอมีอยู่บ้างประมาณสัก 50-60 ขวด อันนี้อายุยังไม่ได้ นะครับ แล้วก็เป็นชุดที่วันนี้จะมาเจาะถึงสีเขียวนะครับ ที่เพื่อนๆใน FC ในกลุ่มนะครับ สอบถามกันมาเยอะ นะครับ เดี๋ยววันนี้จะชี้แจงให้ฟังนะครับ รวมถึงงานขยายสีแดง นะครับ ในขวด 6 ลิตรก็ใกล้เคียงที่จะนำไปใช้ได้ นะครับ แล้วก็รวมมาถึงนะครับ งานขยาย ของสีเหลืองและก็สีแดง นะครับ นี่คือบรรยากาศภาพรวมนะครับ ของที่บ้านของโค้ชเตี้ยนะครับ ในการเพาะเชื้อและก็รวมถึงงานขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาดู งาน ขยาย หัวเชื้อสีเขียวนะครับ ที่โค้ชเตี้ยได้ถ่ายไว้เมื่อวาน นะครับ ชุดนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่2วันนี้เป็นวันที่3นะครับ ดูความเขียว นะครับของ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในวันที่3นะครับ เห็นไหมครับ เขียวได้ใจจริงๆ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นี่เป็นงานขยาย ถ้าเพื่อนๆจำได้ ถ้าเพื่อนๆติดตามใน กลุ่มของเกษตรอินทรีย์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้นี่เป็น งานขยายวัน ที่2เองนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อวานยังขาวอยู่เลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่2ดูความเขียวของเขานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็น เป็นงานขยายวันที่2ส่วนด้านนี้เป็นงานขยาย กลุ่มที่3นะครับสีใกล้เคียงกันนะครับต้องบอกว่าไล่กันทันแล้ว นะครับแล้วดูเมื่อวานนะครับเมื่อวานโค้ชเตี้ยได้ขยายขวดหนึ่งเพราะว่าน้ำบ่อมันเหลือ นะครับ เห็นไหมครับเมื่อคืนเดียวนะครับจาก สีขาวๆเริ่มกลายเป็นเขียวแล้วนะครับนี่ขยายเมื่อตอนเย็น เมื่อวาน เห็นไหมครับทั้งหมดทั้งปวงนี่เป็นการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโดยใช้น้ำบ่อ นะครับเพื่อนๆถามกันมาเยอะนะครับว่าการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ใช้น้ำอะไร นะครับต้องบอกว่าเป็นการใช้น้ำบ่อ นะครับเห็นไหมครับสีเขียวนี่ จับใจส่วนอาหารนะครับอาหารนี่โค้ชเตี้ยใช้ นมสด นะครับบวกด้วยผงชูรสนะครับ อัตราส่วน ก็ 1 ถุงหรือ 1 ขวดนะครับต่อผงชูรส2ช้อนโต๊ะ ในการงานขยายสีเขียว มาดูสีไกลๆตัวนี้ นะครับ เพื่อนสงสัยไหมครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ เห็นไหมครับ จะมีการ นอนก้น เห็นไหมครับ เป็นการนอนก้น ตัวนี้เกิดจากอะไรครับ เป็นงานทดลองที่ โค้ชเตี้ยพยายาม จะให้เพื่อนๆเห็นว่า งานขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโดยใช้น้ำที่ทดลองตากแดด นะครับโค้ชเตี้ยเอาไปทดลองในการตากแดดแล้วใช้อาหารชุดเดียวกัน เป็นน้ำบ่อเหมือนกันดูนะครับดูการตกตะกอนของเขาเขาจะตกตะกอนนอนก้น นะครับนอนก้นเป็นสี เขียวนะครับแล้วก็ ข้างบนจะใสเจือจางนะครับ3ขวดนี้เราใช้น้ำบ่อเหมือนกันกับชุดทางซ้ายมือ นะครับ แต่ว่าเราตากแดดไว้1อาทิตย์แล้วนำอาหารมาขยายดูนะครับนี่คือตะไคร่น้ำ นะครับเพื่อนๆคิดว่าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวไม่ใช่นะครับนี่เป็นตะไคร่น้ำ ทั้งหมดทั้งซ้ายทั้งขวานี่ครับชุดนี้เรายังไม่เขย่าเลยนะครับตั้งแต่เช้าเรายังไม่ได้เขย่า จะให้เพื่อนๆชมความแตกต่างว่า สีเขียวเข้มตัวนี้ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวที่ยังไม่ได้เขย่า นะครับส่วนขวด3ขวดด้านขวา ก็ไม่เขย่าเช่นกัน แต่ น้ำนะครับเราตากแดด เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหมครับว่านี่คือความแตกต่างของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เดี๋ยวผมจะพาไปดู จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียว นะครับที่เราใช้น้ำฝนในการขยายและใช้อาหารชุดเดียวกันเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู นะครับ ผมวางไว้ข้างบ้านนะครับวางไว้ข้างบ้าน นะครับ นี่ครับ นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวที่ ทำจาก น้ำฝน เห็นไหมครับเห็นความเขียวของเขาไหมครับความเขียวของเขาจะแตกต่างกับเขียวของน้ำบ่อก็คือเขาจะเป็นเขียว ขนมเปียกปูน โดยใช้อาหาร เหมือนกันก็คือนมสดและก็ผงชูรสเห็นไหมครับ เขียวของเขาจะไม่เขียวเหมือนเขียวเข้มหรือเขียวมรกตเขาจะเป็นสีเขียว มะเหมี่ยว นี่ครับโทนนี้ถ้าเพื่อนๆชอบสีนี้ก็ มีให้จับจองนะครับ แล้วก็มีสีแดงที่พร้อมใช้ นะครับด้านล่างก็มีนะครับ นี่ครับขยายไว้ที่พร้อมใช้งานแล้วเราก็ มาวางไว้ด้านหน้านะครับ นี่ นะครับแล้วก็นี่เป็น แปลงเกษตรเล็กๆที่โค้ชเตี้ยได้ปรับปรุงใหม่นะครับก็คือหมดล็อตถั่วกับล็อตแตงกวาก็ ทำการแก้ไขใหม่ แล้วก็ทำการปลูกใหม่ นะครับก็ เป็นการสางแปลงถั่วแล้วก็แปลง แตงออกแล้วก็มาทำ ปลูกต้นกล้าใหม่นะครับก็ต้นกล้าของถั่วแล้วก็ แตงกวาก็เริ่มขึ้น นะครับนี่ครับเป็นเกษตรเล็กๆภายในบ้านนี่เป็นมะนาว นะครับเป็นต้นมะนาวที่ โค้ชเตี้ยได้ขยายไว้ กิน นะครับดูนะครับมะนาวมีลูกนะครับนี่คือผลของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับ นี่ผักชีลาวนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับมีกล้วยบ้าง ต้นอย่างใหญ่เลย นะครับอันนี้เป็นถั่วนะครับที่ปลูกไว้ ได้อาทิตย์แล้วก็เริ่มแตก ยอดนะครับนี่ครับเป็นสวนเล็กๆข้างบ้านนะครับก็ ทำกินใช้เล็กๆอันนี้เป็น แตงกวาที่เพาะกล้าไว้เมื่อ2วันที่แล้ว จะเห็นว่าเขาเริ่มแตกออกมาแล้ว นะครับต้องบอกว่าเกษตรอินทรีย์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับ สุดๆเลยครับนี่ครับเห็นประโยชน์ของน้ำจุลินทรีย์นะครับต้นกล้าก็ได้แตกยอดแตกดอกแตกรวงออกมาหมดให้ได้กินได้ใช้กัน นะครับโอเคเนาะ ก็ยังไงก็เพื่อนๆ FC ถามกันมาเยอะในเรื่องของน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียววันนี้ก็เลยอัดคลิปแล้วก็ ชม กันตอนเช้าๆนะครับก็ โอเคนะครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็ สำหรับ FC ที่ติดตามเดี๋ยวมีโอกาสวันเสาร์อาทิตย์ก็จะอัดคลิป ดีๆให้เพื่อนๆได้ติดตามกันต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับทำการเกษตรและก็การทำงานครับสวัสดีครับ